ทางด้านของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะก็ได้มีการจับมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการเร่งแก้ปัญหาวิกฤตพะยูนและก็หญ้าทะเลเสื่อมโทรมค่ะเบื้องต้นค่ะพบว่าเสื่อมโทรมไปแล้วว่า20,000 รายกันเลยค่ะ จากปัญหาวิกฤตพะยูนและก็หญ้าทะเลเสื่อมโทรมนะคะที่ปัจจุบันตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ในสังคมค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและก็นายอรรถพลเจริญชันซ่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชก็ได้มีการไปลงพื้นที่ค่ะณสะพานหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะไปติดตามผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาวิกฤตนี้แหละค่ะก็มีการดำเนินงานรวมกับทางจังหวัดภูเก็ตและการหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ตามข้อสั่งการของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งทางเบื้องต้นค่ะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็จะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาผ่าน4มาตรการด้วยกันค่ะโดยมาตรการแรกก็คือจะมีการทำการสำรวจพยูนว่ามีการย้ายถิ่นฐานไปที่ไหนกันมั่งและก็ซ่องก็คือประเมินสุขภาพของพยูนจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ3ก็คือการทำอาหารเสริมเบื้องต้นค่ะเพื่อป้องกันการขาดอาหารของพยูนและการมาตรการสุดท้ายก็คือต้องแรงฟื้นฟูแหล่งอาหารตามธรรมชาติโดยจะฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลผ่านการปลูกในนากุ้งและก็จะมีการปลูกในธรรมชาติต่อไปค่ะ
ครับทางนี้ทางด้านของท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับให้ข้อมูลว่าจากการสำรวจแหล่งหญ้าทะเลที่สำคัญในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอาจจะไม่และคิดอ้ำลาสัตว์ป่าหมู่เกาะลีปงนะครับพบว่าให้ไปกว่า20,000 รายหรือมากกว่า 50% ของแหล่งอาหารเดิมที่พายุนซึ่งเป็นปัญหาต้องเร่งฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนนะครับโดยจะมีการบริการทำงานรวมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการออกมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับเราไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกันเลยครับ
เนื่องจากว่าทุกมาตรการจะต้องทำร่วมกับพื้นที่ทำร่วมกับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพอเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนต้องกำหนดมาตรการอย่างไรนะครับลดปัญหาจากการประมงการท่องเที่ยวเรื่องเรืออย่างไรต้องทำร่วมกับทางจังหวัดนะครับการที่2ก็คือว่าหลังจากเรารู้แล้วว่าเขาไม่สบายการให้อาหารเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องมีข้ออนุบาลอันนี้ก็จะเป็นบทบาทของกรมอุทยานนะครับที่ดึงสรรพกำลังมาช่วยตรง
แต่ณวันนี้เรื่องเร่งด่วนที่ทางกรมอุทยานได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยก็คือเราก็จะนำเงินรายได้ของกรมอุทยานเนี่ยมาทำคอกอนุบาลก่อนตามที่ท่านอธิบดีปิ่นศักดิ์ได้กำหนดพื้นที่นะครับแล้วก็กำหนดพื้นที่ควบคุมเพื่อที่จะเร่งอนุบาล น้องพยูนที่เขา สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เป็นการป้องกัน ที่เขาอพยพมาอยู่เนี่ยก็ไม่ให้เกิดภัยคุกคามต่างๆด้วยดังนั้นสิ่งนี้ก็คงจะต้องรีบเร่งนอกจากนั้นแล้วเราจะรีบเขียนแผนในการที่จะขอสนับสนุนงบประมาณที่เป็นงบกลางของรัฐบาลนะครับก็เชื่อว่าถ้าเราเร่งทำตั้งแต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่สายไปนะครับแล้วก็ในอนาคตก็เชื่อว่า พยูนก็จะกลับมานะครับมากขึ้น